ความแน่นอนของการทำงานยุคโควิด ถ้าเราโดนเลิกจ้างขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องดูประเด็นเรื่องอะไรบ้าง เงินที่เราจะได้ชดเชยเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายที่เรายังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ผ่อนบัตรเครดิตก็ตาม เราจะอยู่ได้สักกี่เดือน สวัสดีครับ แฟรงค์ Financial Planner บริษัท iws Wealth Advisory วันนี้กลับมาอีกคลิปแล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นประเด็นเรื่องใกล้ตัวเลยเนี่ยยุคโควิด ถ้าเราโดนเลิกจ้างขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องดูประเด็นเรื่องอะไรบ้าง คือก็อาจจะน่าเศร้าเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้กับเราทุกคนว่าถ้าวันใดวันหนึ่งอย่างเงี้ย ธุรกิจมันดำเนินมา ต่อให้ธุรกิจดีแค่ไหนก็ตาม แต่บังเอิญอย่างเงี้ย สองสาม ปีที่ผ่านมา โอ้โห โควิด น่าจะเห็นข่าวกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างเนาะ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราไม่สามารถจะการันตีได้เลยก็คือความแน่นอนของการทำงานของเราเนี่ยแหละ ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยโดนส่งอีเมลมาเลย หรือว่าส่งจดหมายมาเลยว่าบริษัทขอเลิกจ้างคุณนะ มันมีประเด็นอะไรบ้างล่ะที่เราจะต้องคำนวณ คิดพิจารณาถึงมันบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือตามหลักแล้วครับ เรามาดูสัญญาของเราเองก่อนว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานประเภทไหน ประเภทที่เป็น contract รายปี สาม ปี หรือเป็น contract ที่ไปรันไปเรื่อยๆ ตรงนี้อ่ะเราสามารถจะมาดูได้ครับว่าตั้งแต่ที่เราเซ็นเป็นพนักงานประจำเนี่ยวันแรกเนี่ย จนถึงณวันที่เราถูกเลิกจ้างเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าตามกฎหมายแรงงานนะครับ ถ้าเราทำงานในช่วงระหว่างปีนี้ถึงปีนี้เนี่ย มันจะมีระยะเวลาบอกอยู่ว่าเงินที่เราจะได้ชดเชยเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งแล้ว นะครับ ถัดมานะครับประเด็นที่สองก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเราทุกคนเวลาทำงานบริษัทประจำนะครับ มันจะมีประกันสังคมอยู่แล้ว เวลาเราถูกนายจ้างบอกเลิกจ้างเนี่ยเราสามารถจะไปแจ้งกับประกันสังคมได้ แล้วก็ขอในเรื่องของเงินชดเชยได้เหมือนกันนะครับอ่าเป็นข้อมูลตามนี้ก่อนนะครับ ก็คืออันเนี้ยสามารถจะไปตามประกันสังคมที่เราลงไว้ได้เลยครับ ว่าเราถูกเลิกจ้างมาแล้วเท่าไหร่กี่วันกี่เดือน เขาจะมีแม็กซิมัมให้อยู่ครับ ว่าจะให้ตามอัตรารายได้สุดท้ายก่อนเลิกจ้างเนี่ยจะได้กลับมาเป็นเท่าไหร่แล้วก็เป็นกี่เดือน ถัดมาประเด็นที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund ตรงส่วนนี้เนี่ยพอเราถูกเลิกจ้างแล้วนะครับ เราต้องพิจารณาแล้วว่าเงินตรงส่วนนี้เราจะทำยังไงกับมันดี ในเคสของ Provident Fund เนี่ยมันจะมีทางออกได้ประมาณสามวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือถ้าเราถูกเลิกจ้างขึ้นมาแล้วเราต้องการใช้เงินสดเลยเนี่ยสภาพคล่องเราไม่มีแล้วแปลว่าเราจะต้องจำใจขายอาจจะขาย cut loss หรืออะไรก็ตาม ถ้าเราขาย cut loss ออกมาแล้วเนี่ยแปลว่าเราไม่มีกำไรส่วนต่าง ตรงนี้ครับจะไม่ได้ต้องคิดในเรื่องของภาษี แต่ถ้าในกรณีที่เราขายออกมาหรือว่าเราเอาเงินสดออกมา แล้วเรามีกำไรกำไรส่วนนี้จะถูกไปคิดภาษีปลายปีด้วยเหมือนกัน อ่านี่คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็คือเราก็โอเคโฮไว้ก่อนของบลจ.เดิมยังไม่ทำอะไรกับมัน แล้วเรารอให้เรามีการว่าจ้างงานใหม่ หรืออันนี้จะคิดในกรณีที่ว่าเราเปลี่ยนงานก็ได้ใช้หลักเกณฑ์เหมือนกัน แล้วเรารอที่ใหม่ครับว่าเป็นบลจ.อะไร แล้วเราค่อยสวิตช์จากบลจ.เดิมที่เราอยู่เนี่ยไปบลจ.ใหม่ก็ได้เหมือนกัน ส่วนวิธีที่สามที่สุดท้ายนะครับก็คือเราออกมาแล้ว ไม่ว่าเราจะกลับไปงานใหม่หรือจะไม่ทำงานใหม่แล้วเราจะเปิดบริษัทตัวเองและไม่ได้อยู่ใต้ใครแล้วเนี่ย เราสามารถจะย้าย Provident Fund เนี่ยมาเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้เหมือนกัน เพื่อที่ว่าเราจะสามารถมา monitor หรือจัด allocation หรือว่าจะขายออกอะไรเอง หรือสลับกองไปมาเองก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้คือเป็นวิธีการบริหารจัดการของ Provident Fund ในกรณีถูกเลิกจ้าง แต่สุดท้ายแล้วนะครับ พอเราถูกเลิกจ้างแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวแน่ๆเลยก็คือเราต้องกลับมาวางแผนในส่วนค่าใช้จ่ายของตัวเองก่อนว่า เรามีในเรื่องของ fixed cost เรามีในเรื่องของ variable cost เป็นเท่าไหร่บ้าง บางครั้งอะครับพอเราได้เงินชดเชยกลับมาเยอะๆเนี่ยโอ้บางคนก็ไปใช้หมดเลย มันก็ไม่ถูกต้องเนาะ เราก็ต้องกันเงินไว้ด้วยเหมือนกัน เพราะด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ หรือไม่รู้จะเกิดอีกแล้วรอบเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้ามันเกิดอีกรอบขึ้นมาล่ะ ค่าใช้จ่ายที่เรายังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ผ่อนบัตรเครดิตก็ตามหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะอยู่ได้สักกี่เดือน อ่าก็ต้องพิจารณากันนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เองก็เป็นส่วนงานของแฟรงค์ที่แฟรงค์ก็สามารถจะแนะนำแล้วก็ช่วยดูให้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นผิวๆก่อนแล้วกันครับว่าถ้ากรณีเลิกจ้างจริงๆแล้วเนี่ยดูเรื่องอะไรบ้างก็คือมี สาม ประเด็นตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานต่อไป ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ